ดูดวงชาวราศีธนู งูดำตัวนี้แค้นคุณมากที่สุด ไปทำอะไรให้มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันถึงแค้นคุณมาก มันโกรธมันแค้นมันพยายามต่อสู้ยื้อแย่ง กับสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา เข้ามานะผมจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองมีกฎมนุษย์มีกฎบ้านเมืองมีกฎวิญญาณมี ให้ท่านทำตามแบบแผน นะทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถเปลี่ยนกฎได้ท่านสามารถสู้กับกฎนรกกฎกับสวรรค์ได้หรือล่ะครับ เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งแฮงแมน การอึดอัดย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองดวงแบบนี้ดวงใหญ่ยิ่งนัก ครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่จะต้องทำ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านต้องอยู่ให้เป็นตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาเตรียมตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับถ้วยทอง อภิมหาเศรษฐีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็คือท่านนั่นแหละที่จะเป็นเศรษฐีเร็ววันนี้ เราแต่ด้วยความแค้นความพยาบาทครับไม่ว่าท่านจะไปบนบานศาลกล่าวหรือจะไปบอกอะไรไว้ งูดำก็คืองูดำไม่ใช่เพื่อนเล่น ครับจะมาพูดเล่นจะมาล้อเล่นไม่ได้ พูดคำไหนเป็นคำนั้น ถึงแม้ท่านจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา การที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการส่งมอบเหรียญทองถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำย่ำแย่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งม้าพยอง รู้สึกฮึกเหิมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นประหัตประหาร วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะต้องหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปตามโชคชะตาของท่าน อัศวินขี่ม้าถือดาบบ่งบอกถึงโชคชะตามีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันแต่ในหัวของท่านในช่วงนี้คิดมากนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ในหัวมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ดวงชะตาตกตำแหน่ง Empress กล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม เพราะฉะนั้นค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆเป็นไปได้ด้วยดีค่อยๆสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดพระราชาถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะรู้สึกมันเกิดความคล่องตัวเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา จิตใจของท่านจะอ่อนโยนลงมากเรื่อยๆไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับใครบางคนให้เสียเวลา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสที่จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีการปกปิดซ่อนเร้นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะกับใครบางคน ได้พบเจอเทวดาเพื่อนรักเก่าบนสวรรค์ชั้นฟ้าเข้ามาสนับสนุนค้ำชู ถึงแม้งูดำตัวนี้จะแค้นคุณมากแค่ไหนก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผม ให้ค่าครูทางช่องได้นะครับให้ค่าครูหมอซันได้ครับหมอซันจะได้ทำคลิปราศีธนูให้กับท่านมากๆนะครับ ครับผมท้ายคลิปเราทำคลิปของการทำนายดวงเอาไว้แล้ว ให้ท่านรับฟังต่อกันยาวๆได้เลยครับ
สำหรับชาวราศีธนูเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวธนูจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้มีโชคลาภในเรื่องงานคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยแสดงศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ มากมาย เป็นโอกาสดีในการนำเสนอแผนงานหรือโครงการใหม่ๆ ให้กับทีมหรือผู้บังคับบัญชาความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างราบรื่น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในโครงการสำคัญ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ ที่น่าสนใจคุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยผลักดันให้งานของคุณก้าวหน้ายิ่งขึ้น แต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่ดาวอังคารอาจทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวธนูจะอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่า ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเนื่องจากต้องลงทุนในโครงการใหม่หรือซื้ออุปกรณ์เพื่อพัฒนาตัวเอง แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเหล่านี้นอกจากนี้ควรระมัดระวังเรื่องการให้ยืมเงินหรือค้ำประกันให้ผู้อื่น เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาทางการเงินในภายหลัง ช่วงปลายเดือนดวงการเงินจะดีขึ้นอย่างชัดเจนคุณอาจได้รับโบนัส หรือผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการออมเงินเพื่อเกษียณอายุหรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ด้านการเรียน สำหรับชาวธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่โคจรผ่านบ้านการศึกษาของคุณส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกล้าแสดงออกของคุณจะทำให้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกดดัน กับการเรียนมากเกินไปควรจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างการเรียนและการพักผ่อนหลีกเลี่ยงการอ่านหนังสือหักโหม จนเกินไปเพราะอาจทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนลดลง ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบคุณจะสามารถจดจำและเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น การทำงานกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนจะช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูล และตัดสินใจเลือกสถาบันหรือสาขาวิชาที่สนใจคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่คุณสนใจ ยอดค้าขาย สำหรับชาวธนูที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเพิ่มยอดขายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามา ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายใหม่ ที่มีศักยภาพสูง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ให้กับลูกค้าความคิดสร้างสรรค์และการตลาดที่แปลกใหม่ จะช่วยดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ เช่นการส่งมอบสินค้าล่าช้าหรือปัญหาด้านการผลิตควรเตรียมแผนสำรองไว้ และรับมือกับปัญหาอย่างมืออาชีพการสื่อสารที่ชัดเจนกับลูกค้าและคู่ค้าจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ทางธุรกิจไว้ได้ ช่วงปลายเดือนยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน คุณอาจได้รับโอกาสในการขยายตลาดหรือเข้าร่วมงานแสดงสินค้าที่สำคัญ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ และหาพันธมิตรใหม่ๆ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนเริ่มต้นธุรกิจใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการลงมือทำแต่ควรวางแผนอย่างรอบคอบ และศึกษาตลาดให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ ส่งผลให้คุณและคู่รักมีโอกาสได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์มีความมั่นคง และราบรื่น เป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวด้วยกันหรือเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเซอร์ไพรส์คู่รักด้วยของขวัญที่มีความหมาย สำหรับคู่รักที่กำลังวางแผนแต่งงานหรือมีบุตรเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และวางแผนอย่างจริงจังดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการขยายครอบครัวและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันแต่ควรพิจารณาทุกด้านอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวธนูที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่ายอาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกพร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึก และความต้องการที่ตรงกัน ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยาวนานหากคุณพบคนที่ใช่และรู้สึกพร้อมนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวธนูในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดขอให้เชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตรักของคุณก็เป็นได้